คือป้าอ้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอค่ะทุกคน เพราะว่าป่านี้คนเยอะมาก โอ้สวยมาก อากาศเริ่มหนาวมือเริ่มเย็นแล้วค่ะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง อย่าเพิ่งตก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นก็ยังอยู่ที่ป่าตามล่าหาเห็ดดำเหมือนเคยนะคะ และตอนนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เจอช่อสวยๆช่อใหญ่ โอ้สวยมาก เก็บเลยค่ะ เก็บ ช่อสวยมากค่ะ เดี๋ยวดึงมาทั้งช่อแล้วค่อยตัดขาหรือว่าตัดขาก่อนแล้วค่อย ดึง <laughs> ตัดขาดีกว่าค่ะทุกคน นี่ หมานๆนะคะวันนี้ เอา <laughs> ยาก ดอกใหญ่ๆใกล้ๆเอาไปด้วยค่ะ ว้าว <laughs> มีดผิดด้าน พอทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ โอ้ยเนาะ เก็บดอกไหนดีก่อนเอ่ย เก็บโยนก่อนนะคะแล้วค่อยตัดขาค่ะ เพราะว่า ดอกเขา ถึงกลุ่มจะใหญ่แต่ว่าดอกเขาอยู่ห่างกันนะคะ ตั้งกล้องไม่สะดวกค่ะทุกคน เก็บออกมาก่อนแล้วค่อยตัดขา หลุดมือ ก็ตั้งกล้องได้อยู่ดีนะคะตรงนี้ เก็บเร็วๆรัวๆนะคะรอบนี้ ขาเขาผอม ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัดเจอ สนนะคะ ใบสน ก็เลยเหนียวตัดไม่ขาดค่ะเมื่อสักครู่นี้ เอ้า เปราะหมวกหักเฉย เปราะจริงค่ะ เอ้า หลุดอีกดอก โอ้ยเนาะ ใจเย็นๆค่ะป้าอ้น เอาทากออกก่อนนะคะ โอ้ขาด หัวหลุดตั้งแต่แรกเลย สีเขากลมกลืนกับหญ้าแห้งค่ะ คือป้าอ้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอค่ะทุกคน เพราะว่าป่านี้คนเยอะมากอย่าง ที่พูดไปบ่อยๆนะคะ แต่ตรงนี้กว่าจะเดินมาหาเจอนะคะกว่าจะเดินมาหาเจอ กว่าจะเดินหาเจอก็ เข้าป่าลึกเหมือนกันค่ะ ไม่น่าถึงยังอยู่รอป้าอ้น เพราะคนอาจจะเดินมาไม่ถึงค่ะ โอ้ย แมงมุมขยุ่มหลังคา โอ้ยแต่ขาเขาน้อยจุง ขาเขาผอมค่ะ เจอแบบไหนก็เก็บค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้เห็ดหายากแล้ว เดี๋ยวดูตรงนี้ค่ะ ดอกเดียวโดดๆ โอ๊ะหลุด ดอกนี้หัก เด็ดเห็ดเหมือนเด็ดดอกไม้เลยค่ะ เพราะว่ามัน เปราะตรงนี้หักง่าย อากาศเริ่มหนาวมือเริ่มเย็นแล้วค่ะ ที่รีบเก็บเร็วๆรัวๆ เพราะว่ามือมันหนาวค่ะ มือมันเย็นค่ะ ยี่มือมันหนาว ก็ยังพูดไม่ถูกอยู่ดีนะคะ เย็นมือค่ะ ไม่ใช่มือมันเย็น โอ้ยเนาะ นอกจากจะเย็นมือแล้ว แบตโทรศัพท์ก็ หมดเร็วด้วยนะคะ เอ๊ะจะเก็บกลุ่มนี้หรือจะไปหากลุ่มอื่นเนาะนี่เพราะว่าขากลุ่มนี้เขาผอมจัง แต่ก็กลัวจะหาไม่ได้อีกแล้วค่ะ โอ๊ย กระเด็นกระดอนนะ อย่าเลือกมากป้าอ้น คนอื่นเขายังไม่ได้เห็ด เก็บเห็ด เยอะแบบป้าอ้นเลยนะคะ คนที่เดนมาร์กนะคะ ไม่ขอเปรียบเทียบกับเพื่อนๆฝั่งสวีเดนฝั่งฟินแลนด์ฝั่งนอร์เวย์ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเห็ดเขาเยอะมากฝั่งนู้น อุ้ยตรงนี้ดอกใหญ่ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ขอดึงแล้วเอามาตัดขาทีหลังนะคะ โอ้ กระเด็นกระดอนอีกแล้วป้าอ้น ค่ะเพราะว่าเขาอยู่ห่างกันจุงค่ะ ตั้งใจเก็บแบบว่า ไม่พูดไม่จา ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะค่ะทุกคน ไอสิ่งที่พอจะพูดก็พูดไปหมดแล้วเดี๋ยวจะว่าพูดซ้ำๆเดิมๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญป้าอ้นอีกนะคะ ดูป้าอ้นเก็บเห็ดแล้วกัน พอทุกคนดูค่ะ บอกว่าอย่ารอช้าเก็บเลยกล้องจับตรงไหนก่อนเนี่ย เอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ ป้าอ้นคนถนัดมือขวาค่ะ แต่ว่าเนี่ยค่ะพอใช้มือซ้ายจับกล้อง มือก็ไม่นิ่งอีกค่ะ พอจับกล้องมือขวา แล้วมาเก็บเห็ดมือซ้าย ก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าได้ภาพนิ่งๆมาให้ทุกคนก็ ป้าอ้นว่ามันโอเคนะ แต่ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกป้าอ้นได้นะคะ ถ้าอันไหนพอแก้ไขได้ก็จะแก้ไขค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของตัวเองอีกค่ะทุกคน เย้ ให้เขาแนะนำแต่ก็มีการออกตัวนะว่ามันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน ก็ใช่ตัว นี่ ไหนเมื่อกี้ นี่ค่ะ บางกลุ่มบางกอก็ดึงง่ายง่าย นี่ เอ๊ะ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง อย่าเพิ่งตก ไว้ตกวันที่ป้าอ้นไม่ได้เข้าป่านะคะ กำลังเก็บเห็ดเพลินๆ คุณลุงโทรตามอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ด้วยกันนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ